ก็สวัสดีนะครับ วันนี้สำหรับหน้างานที่ระยองนะครับ วันนี้ก็ เรามาอยู่กันที่หน้างานระยองนะครับ วันนี้ซึ่งเป็นบรรยากาศที่เย็นสบายมากนะครับแถวนี้ครับ ครับผมเย็นสบายมาก ซึ่งเหมือนทะเลทรายซาฮารานะครับผมซึ่งเป็นทะเลทรายที่ แห้งแล้งที่สุดในโลกนะครับ ก็อารมณ์ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็ ไหนลองมาดูกันดีกว่านะครับ ทะเลทรายซาฮาราครับโอ้โห ดูกันครับ อือหือเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นทะเลทรายนะครับ แต่ตรงนู้นเหมือนโอเอซิส <laughs> นะครับผม ก็ ตากแดดนะครับ จับเหล็กไม่ได้นะครับผมต้องต้องมีถุงมือนะครับ ไม่ไม่งั้น ไม่งั้นสุกชิบหายหมดครับมือ วันนี้ ความลำบากนะครับ ของคนอยู่หน้างานก็จะเป็นแนวๆนี้นะฮะ ก็น้ำมันเติมเองนะครับ ปั่นเองนักเลงพอนะครับผม ถึงมิจะมีมอเตอร์ให้ก็เถอะนะครับผม ครับผมปวดท้องเราก็ขุดหลุมครับผมขุดหลุมขุดหลุมอยู่ในหลุมอยู่ในหลุม นะฮะ นี่ครับหน้างานของเรานะฮะ ชีวิตนะฮะชีวิต ก็ตกลงผมมาทำอะไรที่นี่กัน มือ เอาเพลงมา ก็ สุดครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวต้องเอาเพลงพี่เบิร์ดมาใส่ นี่ช่างนะนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปอยู่บนเหล็กนะครับร้อนๆนะฮะ ส่วนผมนี่ก็จะนั่งให้กำลังใจอยู่ข้างล่างนะ
ผมก็จะปีนป่ายขึ้นไปแล้วครับ แป๊บผมก็ลงมาแล้วครับ
ครับผมเมื่อเช้ามีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ หัวโขกก็มัง นี่คือฉายาพินะสายมุดนะฮะ มุดอย่างเดียวครับผม
มุดต่ำ